เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาจัดอันดับนะครับ ห้า ตัวละครที่ตีไวที่สุดในเกมนะครับ หรือว่า cooldown ไวที่สุดในเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรอติดตามรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผม เอาละฮะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมมาแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ฮัลโหล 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 ใครที่คิดจะเติม Robux แต่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Lawabux ร้านบริการขาย Robux rate เจ็ด เติมแบบ วี พี Server และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ สูงถึง rate สิบกันเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีบริการขายทอโค้ด Roblox กันอีกด้วย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมก็มาใช้บริการกันด้วยนะครับ เอาเลยฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเว็บหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่า Fandom นะครับท่านผู้ชม เริ่มมานะฮะเราก็จะมาเปิดอันดับที่ ห้า ก่อนเลยนะครับสำหรับอันดับที่ ห้า ของเราในวันนี้นะครับที่ผมเนี่ยเอามาจัดอันดับเนาะก็คือเจ้ามันชื่ออย่างนี้ไหมอูริวไหมเออนั่นแหละนะครับอูริวนะฮะผมขอเรียกว่าพี่แว่นละกันผมชอบเรียกอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว หก ดาวนะหกดาวนะทุกคนฟังฟังดีๆนะครับตัวนี้เป็นตัว หก ดาวนะครับไม่ใช่ สาม ดาวหรือว่า สี่ ดาว มันมีด้วยว่าสี่ดาว ก็นั่นแหละครับมันไม่ใช่ตัวแบบกากๆเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว หก ดาวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นธาตุนะครับ จะเป็นธาตุน้ำนะฮะท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ เป็นธาตุน้ำนะครับมันจะมีบอกอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับ cooldown นะครับก็ไวไวอยู่นะครับไวพอสมควรอยู่นะฮะก็คือ cooldown อยู่ที่ สาม วินะครับเอ่อแต่ถ้าเกิดว่าอัพเป็นขั้นสุดท้ายเนี่ย cooldown จะอยู่ที่ ห้า วินะครับท่านผู้ชม ที่ผมเอาตัวนี้มาเป็นอันดับที่ ห้า เนี่ย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันตีไวนะฮะแล้วก็ เอ่อ damage แรงด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชมตีไวแล้วก็ damage แรงนะครับผมก็เลยขอจัดอันดับเป็นอันดับที่ห้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมจริงๆมันก็มีตัวอื่นแหละแต่ว่าผมขอเอาตัวนี้มาแล้วกันนะฮะโอเคนะครับก็ตัวนี้นะครับ cooldown อยู่ที่สามวินะครับตั้งแต่ค่าเริ่มต้นนะครับถึงขั้นที่สองนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ขั้นที่สามลงไปเนี่ยจะ cooldown อยู่ที่ห้าวิแล้วนะก็สำหรับเจ้าอูริวเลยครับมันมันชื่ออูริวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมนะครับพูดชื่อตัวนี้ผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับบางทีผมก็แบบไม่รู้อะนะครับจำไม่ได้นะครับก็เคยดูอยู่แหละในเรื่องบีชเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้จำชื่อตัวละครนะฮะท่านผู้ชมนะครับก็ประมาณนั้นละกันผมขอเรียกว่าพี่แว่นนะฮะสำหรับพี่แว่นตัวนี้นะครับก็ damage ค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็ cooldown ไวมากนะครับก็คือสามวินะครับคือเป็นตัวหกดาวที่ cooldown ค่อนข้างไวนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมแต่หลักๆเลยนะครับตัวนี้นะครับดีอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้นะครับวงเนี่ยระยะนะครับค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะทุกคนอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นสุดท้ายนะขั้นที่แปดนะครับก็คือขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือกว้างอยู่ที่หนึ่งร้ อยยี่สิบสี่ นะครับท่านผู้ชมก็จริงๆอ่ะท่านผู้ชมครับแล้วถ้าเกิดว่าเรา buff ระยะไปอีกล่ะอ่ะลอง buff ระยะไปอีกระยะก็อยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะโอ้โหเกือบเกือบสองร้อยนะทุกคนครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ระยะเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้าพี่แว่นตัวนี้นะครับผม cooldown นะฮะก็ไวนะครับระยะกว้างมากๆนะฮะแล้วก็ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแรงเวอร์นะครับแต่ว่าก็ยังใช้ได้นะครับผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจนะฮะท่านผู้ชมครับมานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าพี่แว่นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวหกดาวนะครับอืมประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือตัวที่สี่นะครับผมอันดับที่สี่นั่นเองนะครับสำหรับอันดับที่สี่ของวันนี้นะครับผมก็ขอยกให้เป็นเจ้าซันจินะครับผมซึ่งซันจิตัวนี้ก็จะเป็นซันจิห้าดาวนะครับก็จะเป็นเอ่อที่มันใส่เสื้อแบบเสื้อสีขาวอ่ะเออนั่นแหละนะครับตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ cooldown ไวมากนะครับผมก็คือ cooldown อยู่ที่ สองจุดห้า วินั่นเองนะฮะทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นขั้นหลังๆเนี่ยก็อาจจะ cooldown ห้าวิเนาะนะครับถ้าเกิดเป็นขั้นขั้นขั้นที่ยังไม่ได้อัพอะไรอ่ะก็คือขั้นแรกๆเลยนะครับก็คือ cooldown อยู่ที่ สองจุดห้า วินะครับแล้วก็ขั้นที่หนึ่งก็ สองจุดห้า วิขั้นที่สองก็ สองจุดห้า วินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นที่สามลงไปเนี่ยจะอยู่ที่ห้าวิแล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยอ่าคิดว่ามันดีนะดีแล้วก็ cooldown cooldown ไวด้วยนะครับดีตรงที่ว่าตัวนี้นะครับติด burn ได้นะครับผมติด burn ได้นะนะครับแต่ว่าตีตัวแอร์ไม่ได้นะทุกคนมันตีตัวแอร์ไม่ได้นะครับก็คือตีแบบ แอล อี แบบโคนนะฮะแล้วก็ตีแบบ แอล อี แบบ full นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับก็มีสองแบบนะครับในการตี แอล อี นั่นเองนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ cooldown ไวนะครับผมก็ขอยกให้เป็นอันดับที่สี่แล้วกันสำหรับเจ้าซันจิตัวนี้นะครับท่านผู้ชมคือมันก็อาจจะไม่ดูแบบคือมันก็อาจจะดูแบบไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ cooldown ไวนะครับผมเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะเน้นไปทางเอ่อ cooldown มากกว่า damage นะฮะท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาดูอันดับที่สามของเรากันเลยดีกว่านะครับสำหรับอันดับที่สามของเราในวันนี้นะครับผมก็ขอยกให้เป็นเจ้าเจนอสนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นตัวที่ผมเนี่ยใช้บ่อยๆเลยนะครับก็เป็นตัวที่ผมเนี่ยชอบใช้เอาไปลงใน story เนาะเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตีไวมากๆแล้วก็ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเกินไปนะครับก็คือกลางๆนะฮะกลางๆสำหรับตัวที่มันตีไวๆเนาะนะครับประมาณนี้นะครับ cooldown นะครับสำหรับเจ้าเจนอสตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งวินะฮะท่านผู้ชมหนึ่งวินะครับสำหรับขั้นแรกเลยนะครับผมขั้นที่ขั้นเริ่มต้นแล้วกันผมขอเรียกอย่างนี้ขั้นเริ่มต้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอัพเป็นขั้นสุดท้ายเนี่ย cooldown ก็อยู่ที่สี่วินะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ตีตัวแอร์ได้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมตีตัวแอร์ได้เป็นแบบ แอล อี ด้วยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้นะครับ แล้วก็ cooldown นะครับ cooldown เนี่ยจะหนึ่งวิเนาะสำหรับหนึ่งวิเนี่ยจะอยู่ที่สำหรับ cooldown หนึ่งวินะครับก็คือ จะมีขั้นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง แล้วก็ขั้นที่สามนั่นเองนะครับ หลังจากขั้นที่สี่ลงไปแล้วเนี่ย จะเป็นขั้นที่อ่าจะเป็น cooldown สี่วิแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครจะเล่นนะครับ ผมแนะนำนะฮะให้อัพเป็นขั้นที่สามก่อนนะครับ ช่วงแบบต้นเกมอะไรอย่างนี้ก็อัพเป็นขั้นที่สามก่อนนะครับ เพราะว่าขั้นที่สามเนี่ยก็ damage หลักพันนะฮะ แล้วก็ตีหนึ่งวิเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าเจนอสนะครับผม damage อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากเกินไปนะครับ แต่ก็ cooldown ค่อนข้างไวอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลยครับไปดูอันดับที่สองกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมสำหรับอันดับที่สองของเรานะครับในวันนี้เนี่ยผมก็ขอยกให้เป็นเจ้าเซนิสึนะครับท่านผู้ชมถามว่าทำไมต้องเป็นเซนิสึด้วยเหรอครับ จริงๆผมไม่ได้เน้น damage อยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะไม่มีคนใช้เลยนะครับ คือไม่มีคนใช้เลยนะฮะที่ผมแบบลองเล่นมานะครับไม่ไม่ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ damage น้อยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้าดาวเนาะนะครับประมาณนี้ แต่ว่าเรื่อง cooldown เนี่ยก็ค่อนข้างไวนะครับผม cooldown อยู่ที่หนึ่งวินะ แล้วก็เอ่อมีสองวิด้วยนะครับผมแล้วก็มีหนึ่งแล้วก็สองวินะครับ มีทั้งหนึ่งวิแล้วก็สองวินะครับ แล้วก็มี หนึ่งจุดห้า วิด้วยนะครับผม คือเป็นตัวหนึ่งที่ cooldown ค่อนข้างไวนะครับในเกมนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่มีใครใช้ เพราะว่ามันตัวเป็นเป็นตัวกากอะทุกคนครับ พูดง่ายเลยก็คือมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่นะครับผม ก็คือไม่น่าใช้เลยแหละนะครับ ถึงเราจะมี orb ใช่ไหมอ่ะตัวนี้มี orb ใช่ไหมอ่ะผมก็กด orb ไปปุ๊บ damage ก็ไม่ได้แรงเกินไปนะ ก็คือ damage ที่ สองพันนะครับนับเป็นตีกลมๆเนาะสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็คือเลเวล max เนี่ย damage ก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบเก้า เนาะ เอ่อแล้วตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้ไม่ได้ตีแบบเลือดออกด้วยหรอมั้ง หรือว่าตีเลือดออกวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะตีแบบไม่ได้เลือดออกหรอมั้งครับ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตีแบบ เอ แอล อี ไหม ไม่ไม่ได้ตีแบบ เอ แอล อี นะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ไม่มีใครใช้แล้วกันพูดอย่างนี้นะครับผมนะ แต่ว่า cooldown ค่อนข้างไวนะครับท่านผู้ชม โอเค อันนี้คืออันดับสองของเรานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรานะครับมาดูอันดับที่หนึ่งของเรากันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูกันเลย และสำหรับอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ ผมก็ขอยกให้เป็นเจ้ากิลกาเมสนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับ ซึ่งโอ้โหตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตำนานมากนะครับ คือแต่ก่อนนะครับ คือนานมากแล้วนะฮะที่เอ่อแรกๆเลยนะครับที่กิลกาเมสออกมาเนี่ยก็หลายอัปเดตแล้วนะครับ ก็ผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ถ้าช่วงตอนนั้นเนี่ยตัวนี้ฮอตมากๆนะครับผม ตัวเจ้ากิลกาเมสตัวนี้ฮอตมากๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตีค่อนข้างโคตรไวนะฮะท่านผู้ชมดูดิ ศูนย์จุดห้า วิเองอ่ะ คือไวมากๆนะทุกคนครับ ไวมากนะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่าเริ่มต้นเนาะ ขั้นเริ่มต้นนะครับ ก็คือยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ศูนย์จุดห้า วินะครับ อันนี้คือ cooldown นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่อง cooldown ก่อนนะฮะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า วินะครับ ขั้นที่หนึ่ง ศูนย์จุดสี่ ขั้นที่สอง ศูนย์จุดสาม เอ่อ ขั้นที่สามเนี่ย ศูนย์จุดสอง ขั้นที่สี่ ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้ my god คือมันมันไวมากๆนะครับ คือเท่าที่ผมไปหามานะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ cooldown ไวที่สุดในเกมในตอนนี้นะนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีตัวอื่นหรือเปล่า แต่ว่าผมหามาได้ก็คือเจ้าเจ้ากิลกาเมสนี่แหละ ที่เป็นตัวที่ตีไวที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับท่านผู้ชม damage นะครับไม่ได้แรงมากนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่ามากๆแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีหกดาวด้วยเนาะ อันนี้นะครับตัวที่ผมมาให้ดูในตอนนี้เนี่ยก็คือตัวห้าดาวนะครับผมห้าดาวเนาะห้าดาวนะครับ จริงๆมันมีจริงๆเนี่ยมันมีหกดาวด้วยนะครับ แต่ว่าหกดาวเนี่ยจะเป็นตัวที่ damage แรงนะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ยก็นานนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับครองอันดับหนึ่งไปนะครับสำหรับห้าอันดับตัวละครที่มี cooldown ไวที่สุดในเกมนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะฮะ คือถึงเราจะมีเลเวลหนึ่งร้อยห้าอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย แต่ว่า damage ก็ไม่ได้แรงเกินนะครับ แต่ cooldown ไวมากๆนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ cooldown เนี่ยไวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีอีกหลายตัวเลยนะครับที่ตีไวนะครับท่านผู้ชมตีสามวิสองวิหนึ่งวิหรือว่าศูนย์วิอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ศูนย์วิเนี่ยเอ่อแต่ว่าศูนย์วิเนี่ยผมไม่เห็นนะ ไม่แน่ใจว่ามีอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่ผมรู้เนี่ยก็คือมีเจ้ากิลกาเมสละตัวแรกนะครับ ผมก็เลยขอเอามาเป็นอันดับที่หนึ่งของในคลิปนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้นะครับผมมีประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม จริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็ขอเอาตัวที่ผมเลือกมาแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะคอมเมนต์ว่าแบบเออพี่ตัวนี้มันก็ damage เอ่อพี่ตัวนี้มันก็ cooldown ไวนะพี่อะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ลองติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจุ๊บๆแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย